หวัดดีจ้ามื้อนี้เดินทางอีกแล้วจ้า อันไปกับพี่ดาเนาะจ้า อันพี่ดาจักสิพาไปทางไหนบูมือนี่ไปเรื่อยๆคือรถขายองค์นี่แหละจ้า ไปหาเรียนไปหาเรียนป้าบ่พี่ดาเฮา
ไปหม่องเก่าหัวหน้าสั่ง
ไปหม่องเก่าว่าซั่นว่าหันไปที่เนียน ว่าสิไปหาใจท้องนำจ้าใจท้องอันว่าสิไปอันนำเนาะ
เออ
ยายท้องว่าสิไปนำว่าซั่นก็เลยอัน สิไปหาใจท้องนำจ้า บอกแล้วไปถ่ายอยู่ทางเนาะ
เหมือน
มาแล้วจ้ายายท้องมาแล้วมามามา นั่งข้างหลังเลยคนสวยพี่สาวพี่สาวว่าไป คักโพดเหลีย อากาศในเมืองเด้อจ้าโอ้ยงามเด้ บรรยากาศในเมืองนะจ้ะเนาะเป็น เป็นเมืองน้อยๆว่าน้อยก็บ่น้อยปานใดนะพี่เนาะ
อืมพวกแขกมันมักพวกอพยพมัก
จ้าอากาศกำลังดีจ้าตอนนี้อากาศกำลังดีเนาะ
พวกอพยพมักเมืองนี้เด้อ
อืม
อีหลี
อืม
อ่ะมันบ่มักได้จังใด
เออ
ก็มันได้เงินเนาะ
เมียเมียฝรั่งบ่มียี่ห้อก่อนไปหยังก็ก็ร้องเพลง อันยายโสก็เป็นห่วงนะจ้ะไปอันจักได้จักร้องเพลงอยู่ผู้เดียว
อ่ะก็คนบ้าเนาะคนบ้าเนาะ
อัน ยายยายโสก็เลยโทรไป <laughs> แยกหน้ามาหาท่านผู้ชมมึงรู้ว่าจังไดก็
บ่บ่คนบ้าเนาะก็อย่าถือสาคนบ้าเนาะ
ที่แรกยายโสวางสิอันเอามันคือเป็นร้องเพลงจังซั่นเขาสิบ่สงวนลิขสิทธิ์ติว่าซั่นเด้ยายโสว่าเนาะ
อ๋อเพลงเพลงเองคิดเองแต่งเองเนาะ
ไปที่นี่ร้องไปร้องมายายทองมีแต่คนว่ายายทองเพิ่นนะเอา เพลงผีบ้าอีหยังมันเนาะเขาบ่สงวนดอกแนวนี่สันดอกยายโสละเป็นห่วงจ้ะ
เราอย่าไปเอาเพลงที่เขาสงวนมาเราก็รู้เราก็แต่งเองร้องเอง
<laughs> อย่าเอาโทรศัพท์บังหน้าเลยสู <laughs> ผู้ใดก็คิดฮอดยายทองเนาะ
อืม
มื้อนี้เมียฝรั่งสามตัวร้อยสิเข้าป่าเด้อจ้ะบ่เข้าป่าก็เข้าเมืองสองอย่างจ้ะ อันเข้าป่าสิพาไปอัน
ยายทองต่อแต่แล้วยายทองต่อแต่แล้วค่ะ
ต่อแต่แล้วสิพาเข้าป่าแล้วจ้ามื้อนี้อันเงินหมดแล้วจ้าเงินหมดแล้วไปกินแต่ข้าวร้านอาหารแล้วเงินหมดเลยสิเข้าป่าจ้า
ยาย ยายอืดเด้อยายอืด
เอออาชีพอาชีพอัดง่ายง่ายจ้ะยายทองนอนร้องเพลงซื่อๆตั้งโทรศัพท์อัดคลิปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยหากินง่ายแท้สนุกยายโตว่า <laughs> เอารถเบรกได้จ้ะรถเบรกรถเบรก
ไม่ท่องตา
จักรยานข้าม
อายจะไปหากินให้มันยุ่งยากอีกอย่าง
เอาแล้วเด็กๆไม่ข้าม
เอ อสิไปหากินนี่มันยุ่งยากอีหยังว่าซั่นอันยากน้ำคอมเมนต์จ้ะยากน้ำคอมเมนต์
บ่ บ่สั่นเขาสิว่ายายทองสบายบ่
<laughs>
เฮ็ดอีหยังกับแบบสบายสบายโลด
ยายโสเปิดเบิ่งว่ามันสิคลิปอีหยังว่าเธอเอาโทรศัพท์ตั้งไว้นอนเรียกร้องเพลงแม่จ้ะร้องเพลงขี้เดาร้องเพลงอีเดาแม่จ้ะ <laughs>
มั่วซั่วของนางนี่แหละ
เขาเขาบ่สงวนลิขสิทธิ์ได้จ้ะร้องเพลงอีเดาแม่
เฮาอย่าไปเอาเพลงของสงวนลิขสิทธิ์โดนฟ้องหลายคนเลยเด้อ
เออ ก็เลยได้
เดี๋ยวนี้ขนาดเพลงในในเฟซบุ๊กเราเหมือนกันนะ
มาที่นี่ ก็เลยอีหยังก่อแต่งเองร้องเองนักเลงพอแม่จ้ะ <laughs>
บ่นักเลงดอกบ่มีสิทธิ์เป็นนักเลงน้ำไผดอก
เออ
บ่เก่งปานนั้นดอกจ้า
เออ อันคอมเมนต์ก็ยกคอมเมนต์ด่ายายท่องหลายจ้า อันยายท่องเฮ็ดไปตามภาษาจ้าว่าซั่นว่าเนาะหาลังมือก็นอนอันเครียดอยู่ผู้เดียวจ้า
บ่ด่ามาว่าเป็นหยังดอกด่ามาโลดเดี๋ยวแม่ทองสิได้ด่าภาษาเขมรให้เบิ่งภาษาเขมรบ่มีไผฮู้แม่ทองฮู้
เออ นั่น นั่น นั่นว่าติ
นอกจากคนเขมร
นั่น นั่นว่าติ
คุณยายไปสิจอดให้ตั้งนาน
เออ
อันสิดาเป็นภาษา
แล้ว
คุณแลบ่เบิ่งแนมบ่เห็น
เขมรว่าซั่นว่านะบ่รู้เรื่องเนาะจ้ะเนาะ
ก็
คุณยายแนมบ่เห็น
เออ
หาลังมือกันระบายอารมณ์หาลังมือก็
แสดงว่าบ่เป็น
ตามภาษาเนาะจ้ะเนาะ
อืม
สิพาเข้าป่าจ้ะมื้อนี้โอ้ยพาเมียฝรั่งสามตัวร้อยมาอ่านอันเข้าป่าเข้าเมี่ยง หากินของธรรมชาติพะนะจ้ะหากินของแปลกจ้ะ
ของปลาของปลา
ของป่า
ใกล้แล้วเด้อใกล้สิเอาสามตัวลอยออกมาเล่แล้ว
<laughs> ใกล้แล้วอันซื้อซื้อมาไว้แล้วก็สิออกมาขายคือเก่าจ้ะบ่ได้ใส่จ้า
เต็มห้างตัวบ่ทันนงจ้า
อันเห็นของลดราคาซื้อ
เทียม
ปลายก็ยังอยู่มาสี่บ่
เอาซื้อเอา
อืม
โอ้
อันปลายกระดาษก็ยังอยู่
โคตรเหลียอะไร
อืม
อันเห็นของถือว่าได้แล่นคุบเอาคุบเอาเป็นแต่ยายท้องเนาะจ้า <laughs>
ผู้ใดผู้ใดเป็นคือแม่ทองบ่
เออคือกันยายโสก็คือกันจ้า
ซื้อเสื้อผ้าหลายหลาย
เห็นป้ายแดงว่าได้จ้าแล่น
คนที่ใส่หาเสื้อผ้าบ่มี
เออแต่ยังว่าเฮามาของถือเนาะจ้า
อันน่ะนุ่งเที่ยเดียวแล้วก็หอยไว้เลย
เออหนทาง
บ่นุ่งเลยนะยายบ่นุ่งก็มีบ่ใส่เลยยังบ่ทันได้ใส่เลย
เออ
โอ้เพิ่งจะคนออกในตู้เดียวนี่เต็มไปเหลืออีกสามตู้เด้อ
ตัว ปลากระเทียมกับไก่ไก่ปลาผักปลาก็ได้นะจ๊ะ
พูดก็พูดไปเถอะหนูน่ะจะพับพับใส่ลังน่ะสี่ห้าลังนะจ๊ะตู้เนี่ยทะลักหมดเลยจ้ะเสื้อผ้าเนี่ย
เออ
เอามาพี่สิเล่
รถเต้นเนาะจ้ะรถเต้น
มาว่างๆอ่ะบ่ไปโรงเรียนแม่
ปลาเขาดงน้ำกันได้จ้า พี่น้องเห็นบรรยากาศป่าพ่อจ้ายายโสก็มาเขาป่าเขาดงจังซี่ละจ้าเบิ่งหนทางได้จ้าบาดนี่หนทางฟ้านี่ต่ำอีหลีได้ฟ้าสวีเดนนี่เนาะ
อ้ำแต่เว้นยังบ่ตรงหัวเลยแต่เว้นไป
เออฟ้าต่ำก็เมืองไทยเลยจ้าสวีเดนเนี่ย
แต่แต่เว้นไปเอียงเอียงข้าง
จำได้เบิดแน่
เออ
ๆตอนเที่ยง
เบิ่งธรรมชาติเนาะ
ตอนเที่ยงก็อยู่ข้างหน้าเฮาเด้แต่เว้น
เออ
มันบ่อยู่เทิงหัวคือบ้านเฮาเด้
สวีเดนนี่ยุคหัวโลกเลยเด้อจ้า
โอ้ยที่จริงมันก็อยู่มาแถวนี้เองแต่เนี่ย
เออยุคหัวโลกยุคหัวโลกพอดีเนาะ
หัวน่ะพามาอยู่
พาเมียฝรั่งสามตัวลอยมาอันอันหาอันเขาป้าเจ็บกระเทียมปลาอีกเลยจ้ายายท้องคือนุ่งกางเกงฟิตงามแถวมือนี่
เก่งฉันออกกำลังกาย
โอ้ยสวยสวย
คนงามไม่เห็นจังใดจะงามนะที่ดานะ
เออไหนก็งามเนาะจ้าปลาหันหนามาบังดู
ที่เต๋
<laughs>
เจ้าของแท้
<laughs> อาการปกติอันแล้วยายท่องเนี่ย ตายบ่บัดที่นี่พามาบืนปูบืนผู้บืนผาบัดเนี่ยอยู่เมืองไทยบ่ได้บืนผู้พ่อได้เว็บอันได้อัน
มันใช่
ได้ฝรั่งปุ๊บได้เป็นมาเป็นมาดามมันมาบืนผู้บืนผาบัดนี้เอ้ย
เขามีพ่อแม่เป็นคนโบราณ
เมีย <laughs> เมียฝรั่งสามตัวร้อยเอ้ยบัดนี้ <laughs> ธรรมชาติเด้อจ้ะธรรมชาติเด้อ <laughs> แบบไหนแบบนี้แบบนี้
มาเด้อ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 
<laughs> แบบนี้ชอบไหมวะที่ว่านะ
ชอบมาชอบมาเข้าป่ามามามา
<laughs> มามามายายท่องสิผ้าบุกปลาด้วยจ้ะมือนี่ ปีนผู้จ้ะปีนผู้ปีนผานะจ้ะ ปลายังว่าท่านได้ไงอยู่แต่ว่ากะหลายอยู่เนาะ ดงกระเทียม เข้าป่าเข้าดงมาแล้วคุณนะ เอาเมียฝรั่ง บ่มียี่ห้อสิเก็บกระเทียมจ้ะ แบบนี้ชอบไหมชอบไหมเพิ่นนาเพิ่นว่า
เอาไหมเอาไหมเอา
อุ้ยดอกคว่ำ
เอาไหม
ไหม
ปง
เอาไหม
ดอกคว่ำสิปง
เจ็บเจ็บจ้ะเจ็บ เอาความขมขื่นมาทิ้งแม่โขง เจ็บเจ็บกระเทียมกันจ้า
จังใดเนาะละเนาะละที่นี่
ให้มันไหลลงไหลลงไหลลง
เจ้าดึงเอาเลย ดึงเอาลึกๆมันจังได้หวานหวาน
ไหล ลงทะเล เก็บกระเทียมปลาก่อนจ้า จ้าคลิปนี้อัน กับพาพี่น้องมาเที่ยวป่าเนาะจ้าพาอันเมียฝรั่งสามตัวลอยมาเที่ยวป่าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆผู้ที่กดติดตามยายโสนะจ้าแล้วก็ให้กำลังใจยายโสนะจ้าเนาะพอกันไหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า